บรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้องฝนตกปล่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ใกล้แล้วนะคะใกล้จะถึงบ้านแล้ว
นี่ไทยเอาปลาดุกใหญ่น้ำ
โอ้ยน้ำแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไข่น้ำ
บรรยากาศยามแลงเด้อ ใกล้แล้วใกล้สิฮอดบ้านแล้ว ฝนตก ปล่อยๆ
ข้าวหัว
โอ้ฝนตกแรงมากเลยพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกอย่างแรงพายุเข้านะคะ ของเฮาสิบ่เปียกบ่
บ่
เพราะว่าเฮาคลุมผ้าแม่นบ่
เออเอากุ้งป่าเนี่ย
ถึงฝนจะตกนะคะแดดจะออกเราก็ไม่หวั่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตเราเกิดมานะคะมีค่าถ้าเรามีงานทำนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาดูคลิปให้ป้าอรเด้อค่ะเด้อณเวลานี้นะคะ ฝนตกแรงมากๆเลย ใกล้ถึงบ้านแล้ว